โอ้ยเก้าอี้ได้ดีไหมเนี่ย
ดีไหมคะ
โอ้ยเก้าอี้ดี
ดีเพราะเป็นเก้าอี้คอนเสิร์ตของ
ดีถ้าผมก็ผมผมคิดว่าผมต้องหงายแล้ว
โอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวจะ
น้องเวลาแมว
โอ๊ย
พี่เคน
โอ้
เขาล้มของเขาคุณไปเกี่ยวอะไรด้วย
หยอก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 
โอ๊ย
มึงไปเกี่ยวอะไรกับการล้มของพี่เคน
อุ๊ยเอา
ทำไมไม่ล้มมาหน้ากับพี่
คุณเอา
เอ้าโอ้ยอยู่ไปแล้วสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนตัวเลย
สวัสดีค่ะพี่เคน
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยตื่นเต้นมากเลยอะครับ
อุ้ยหนูก็ตื่นเต้นค่ะพี่เคนหล่อมาก
ก็ตื่นเต้น
เดี๋ยวให้ให้ชมแบบความหล่อไกลๆก่อน
อ้า
พี่เคนขายอาหารให้บูมเหรอคะวันนี้
ใช่ครับ
อ๋อเดิน
บูมเป็นปลาช่อน
อาหารคุณลูกอาหารลูกๆอาหารลูก
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะชิมค่ะ
ลูก
ๆอุ๊ย
ถ้าพี่เคนป้อน
ๆอุ้ยโอ้ my gosh
มีสคริปต์ไหมคะจะได้ให้น้องอ่าน
มาเป็นน้ำนะครับวันนี้
อ๋อนะ
โอ้ย วันนี้ขายกี่อย่างคะ
เป็นเป็นออย
วันนี้ขายกี่ตัวคะวันนี้
วันนี้ขายสามตัวครับอันนี้เป็นตัวแรกอันนี้เป็น แซลมอนออย
อืม
สำหรับลูกๆลูกลูกๆก็คือ
ลูกๆคือ
ลูกลูกลูกหมาลูกแมว
ลูกเราเหรอคะ อ้า
อ๋อ
ครับ <laughs> ลูกหมาลูกแมว
ก็คือลูกหมาลูกแมวนะคะราคาโปรยังไงคะหนูจะได้จับเวลา
ใช่ อุ๊ยเริ่มเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะยังไม่จับค่ะบอกโปรก่อน
ค่ะ
ยังไม่จับเหรอครับมา
ค่ะแต่ว่าจับมือทีนึงเวลาขยับหนึ่งนาทีค่ะ
อุ๊ย
อืม
โอเค
ใช่ค่ะ
ปั๊บ
ว้า
อืม
ตอนนี้ แซลมอนออยของเรานะครับขวดใหญ่ห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับก็ลดเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
เฮ้ย
แล้วก็ไซส์เล็ก
ถูกจัง
เหลือสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกอาหารน้องๆที่เป็นเม็ดนะครับมีเอ่อไก่ไก่งวง
อือหือ อืม
มีแซลมอนนะครับถ้าเป็นของน้องหมาส่วนของน้องแมวก็จะมีสามตัวนะครับเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเป็นขนาด
อืม ค่ะ อือหือ
หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับผม
โอ้โห
คืออันนี้เป็นบอกเลยว่า human grade ก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบแบบดีแบบที่เราคัดมาแล้ว
ค่ะอันนี้มันชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
ครับ deserve ครับ
ดีเซอร์
Deserve โอ้โห
ดีเซอร์
ใช่
เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมีสินค้ามากมายที่ช่วยดูแลน้องๆเกรดแบบซูเปอร์พรีเมียม
อ่า
ใช่ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่แบบอยากจะดูแลแบบลูกๆอยากจะได้อาหารแล้วก็พวกขนมให้ลูกๆอย่างดี
อ๋อ
คือถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงลูกๆที่แบบอยากขนยาวขนสวยเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวแซลมอนออยล์นะเพราะว่าเขาก็จะช่วยบำรุงขนบำรุงข้อต่อบำรุงสมองคือ ดีดีกว่าวิตามินที่พวกเรากินอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
เอ้ยจริงเหรอคะพี่
ค่ะ
อืม
เคน
เอาให้ลูกๆบ้างไหมครับ
ได้ค่ะพี่เคน
ห้าชั่วโมง
ไม่ห้าของอันนี้ไง
ห้าชั่วโมง
อ๋อ
ห้าห้าชั่วโมงเลยเหรอ
อ๋ออีก
อุ้ยพี่เคน
โอ้
โอ้โห
โห
จับมือทีหนึ่งห้าชั่วโมง
ใช่ค่ะพี่เคน
จับมือทีหนึ่งให้ห้าชั่วโมง
ให้ห้าชั่วโมงค่ะพี่สำหรับพี่เคนอ่ะ
ให้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
อยากให้อยู่ทั้งคืนเลยค่ะ
อ้า
โอ้ย
โอ้ ย วิธีการมันทำยังไงคะ อันนี้หนูมีถ้วยมาแล้ว
อุ๊ยวิธีการนี่เดี๋ยวให้ดูนะให้ดูสีก่อนเดี๋ยวกัน ก็วิธีการเขาจะมีบอกนะครับว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่แล้วกี่ปั๊ม
เดี๋ยวพี่เจนนี่
ไหนคะดูตรงไหนนะคะพี่
ดู
อ๋อ ตรงนี้
<laughs>
หอมไหมครับหอมไหมครับ
หอมมากเลยค่ะ
อะไรครับ
ตัวพี่อะ
เอ้าเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะ
เป็นขวดเทได้นะ
โอเค
ขวดเทขวดเท
ขออ๋อเทเทด้วยใช่ไหม
เฮ้ยเทไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้เห็นแบบชัดๆไปเลยว่า
เยอะๆเลยนะ
มันเป็นอย่างนี้อือหือ
เทได้หมดเลยนะ
อืม
ใครที่ต้องซื้อคะ
หอมนะ
พูดง่ายๆเลยใครที่ต้องซื้อ
ใครที่ต้องซื้อก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆนะครับที่จะต้องซื้อไปดูแลน้องๆ
อืม อืม
คือผมอ่ะเอาจริงผมอ่ะให้น้องๆที่บ้านกินเหมือนกัน
ค่ะ
คือเขาเขาขนยาวไงแล้วเขาก็ต้องการแบบขนสวยแล้วเราก็พวกนี้สำคัญมากคือกินกับไม่กิน
อืม ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่าง
อืม
มากๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
เป็นสินค้าอันดับหนึ่งบนแอปส้ม
เออ
ค่ะ หูดับไปแล้วหนูอะ
ใช่นี่สินค้าอันดับหนึ่ง
อะไรนะ
ขายดีอันดับ
บนแอป
อ๋อโอเ
หนึ่งบนแอปส้ม
ส้ม
ค สินค้าแต่ตอนนี้กำลังจะเป็นอันดับหนึ่งของ
หูดับเหรอ
TikTok แล้ว
เออใช่ครับ
ดีมากเลยนะคะ สินค้าของเราเนาะ ตัวเองเนาะ
เฮ้ยให้ดูสีนะดูดิมันก็จะแบบใสๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือแบบ
เจนนี่ชิมให้ดูหน่อย เอาโทษนะ
อุ๊ยเอ้า เออว่ะ
Human Grade ครับพี่เจนนี่ทานได้ครับ
ใช่อันนี้อัน นี้อันนี้จริงๆคนสามารถชิมได้นะ
Human Grade ชิมได้ครับชิมได้
จริงเหรอ
จริงสามารถแบบ
ชิมว่าผู้ชายดีกว่า
โอ้
ชิมได้ชิมได้
น้ำมันปลาแซลมอน
น้ำมันปลาแซลมอน
อ๋อคนก็กินได้อยู่นะ
อืม คนกินได้
รับโอเมก้า
อืม
รับโอเมก้าสามหก
รับโอเมก้าสามหก
เออเพราะว่า โอเมโอเมก้าสามหกเนี่ยคือน้องๆเขาเขาผลิตเองไม่ได้
อืม
เราต้องเติมให้เขา
ค่ะโอ้โห
อืม
บูมสวยเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวกูรอกินอาหารหมา
บูม เก็บอาการหน่อยค่ะ
เอาแบบเม็ดเหรอครับ
ขนขนพี่บูมสวยเลยครับ
เออ
ได้สิครับผมป้อนได้เลยเอาแบบเม็ดมา
อ่า
เอาแบบเม็ดมาครับ
เลย
นี่ค่ะ
ค่ะ
เอาจริงผมก็เคยชิมนะ
เออพี่ค่ะต้องขาย
ก็จะแบบมีความแบบ
ต้อง ต้องขายนี้ให้หมดก่อน
มันๆนิดนึงแต่ว่ากินง่าย
มันๆเออมันๆเฉย
แต่กินง่ายนะคะทุกคน
ใช่ทีละอย่าง
พี่เคนอยากให้หนูเป็นอะไรหนูก็จะเป็นให้พี่เคนค่ะ
เป็นวัวค่ะ เป็นวัวลองดูสิ
ๆ <laughs> เป็นวัวชนครับ
ลองเป็นวัวสิ
โอ้โห
แซลมอน
หน้าแบ๊วหน้าผู้หญิงขนาดนี้ให้
ให้เวลาน้ำมัน
<laughs> ล้อเล่น
เขาบอกว่าพี่เคนยิ้มหวานหน่อยเขาจะกด
ได้เดี๋ยว
กดครับ
ซื้อ
อ๋อโอเค
หมดเวลาเจ
ขอบคุณมากครับ
อือหื
ก็จะให้
อื้อหื
อ
อหวานลอย
แม่
เดี๋ยวให้เวลาแซลมอนมาใหม่ก็ได้
ทำไมหล่อจังเลยอะพี
ขายไป่ขึ้น
มันเกินไปอะ
เราไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ
ได้ น้ำมันหมาก่อน
จริงเหรอ
อาจจะแบบเป็นในฐานะ เอฟ ซี แบบมีแบบผ่านๆเคยเจอตามตึกอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ไม่เคยเจอแบบนี้
อืม
ได้แล้ว
เลยมัน
โอ
ใช่
มันใกล้มากเลยพี่เคน
้ จริงเหรอ
จริง บัตรหมื่นห้าก็ไม่ได้อย่างนี้นะเนี่ย จริง
ใคร เขาหรือเรา
หนูสิคะหล่อมาก บูมอยากเป็นคำแก้ว
อืม อุ้ย
มีคำแก้ว
กูมีงู
ความอยู่ข้างบนน่ะ
แก้วมาแล้วเมื่อวานกับแก้ว
ต้อง
เออ
มา
มีงูต้องมี
มีเลข
อ่ะกดได้เลย
งู
ทะเบียน
ตอนนี้เป็นสินค้าที่ขายเรียนแบบแบบต้นๆเลยนะคะ
มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์
เขาบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าบอกว่าขนมันจะนุ่มขึ้น
ดีขึ้น
เฮ้ยแต่มันนุ่มจริง
อืม
แล้วก็เห็นผลจริง แล้วก็สินค้าได้เลขทะเบียนอาหารสัตว์เรียบร้อย
ใช่
เหมือนอาหารคนแบบต้องมีอย.แต่อันนี้ก็คือเป็นของอาหารสัตว์ก็คือได้มาแล้ว
อืม เป็นเอ่ออยอาหารสัตว์
ใช่
แล้วก็โรงงานได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เลย โอ้โห
ใช่
ไอ เอส โอ ด้วยนะคะ
แล้วเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้จริงๆเขามีแบบครอบคลุมมากๆสำหรับที่เป็นแบบน้องหมาน้องแมว
อืม ค่ะ
คือมีมียันแบบแกดเจิตน่ารักน่ารักอ่ะต่อไปก็คงน่าจะมีแบบมีเสื้อมีอะไรของน้องของน้องๆออกมาเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม ว้าว ก็ติดตามแบรนด์ Deserve เอาไว้ เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนครอบคลุมที่เกี่ยวกับลูกๆของคุณใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมว
ใช่ อืม
หรือว่าแม้แบบว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่อยากให้ขนนงขนนุ่ม เช่นงูอยากให้ขนนุ่มอะไรเงี้ย
เออนั่นเป็นเกรดนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีขอโทษค่ะ
นั่นนั่นเป็นเกรดนะ
ก็คือติดตามกันได้นะคะ เป็นแบรนด์ที่พรีเมียมเลย เพราะว่าวันนี้พี่เคนคือมาการันตีด้วยตัวเองเลย
อืม ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือพรีเมียมจริงๆเพราะว่าพวกวัตถุดิบอ่ะเขาเขาคัดมาดีแล้วเราก็จริงๆผมผมเคยใช้ก่อนก่อนที่จะมาเจอ
อืม กับพี่ๆ
เจอกับพี่ๆอีกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแบรนด์เขาไม่ค่อย
ค่ะ
mass
เฮ้ย
แต่เนี่ยเพื่อนๆที่เป็นแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้จักหมดแต่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อย
อืม
mass เท่าไหร่แต่เขาจะ
โอ้ย
mass ในในกลุ่มของคนที่ของคนที่แบบ
เลี้ยงน้องจริง
เออเลี้ยงน้องจริงๆเลี้ยงเลี้ยงเหมือนลูกอ่ะ
ๆอืมคนที่
ค่ะพี่เคน
อืม
ประงบประหงม คนที่พร้อมแบบว่าเออ
ประงบประงมเหรอ
พร้อมจ่ายทุกอย่างให้เขา
ปนเปื้อเต็ม
อะไร
ปน
ที่
ปนเปลือ
เปลือ
อยากอยากให้มองว่า
ปนเปลือยิ่งกว่าตัวเอง
ใช
เราไม่ได้เอา
่
ตังค์มาทำ marketing เยอะเลยครับเราไปทำ Product ให้ดี
อ๋อก็คือว่าเขาไม่ได้นำเงินอะมาลงทุนเกี่ยวกับการตลาดเยอะ
เออ
เพราะเขาว่านำไปลงทุนในตัวของ Product หมดแล้ว เพื่อเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
อืม
ในเรื่องของการลงทุน ใครที่ซื้อไปก็คือคุ้มค่า แล้วก็ตัวน้องมีความสุข ตัวคนคนเลี้ยงก็ happy ใช่ไหม
ถูก
อืม
คะเออ
ต้องเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลทีนึงเนี่ยหมดเยอะนะเพราะฉะนั้นเรื่อง
โอ้ใช่
อืม
สุขภาพเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้สำหรับน้องหมาหรือน้องแมวหรือว่า
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่
ได้ได้ทั้งสองเลย
เลยครับได้ทั้ง
ได้ทั้งคู่เ
เลย
ใช่ได้ทั้งสองเลย
ลย
ขนนุ่มเลยนะบูม
ได้ตั้งแต่
อืมลองจับ
อืม
สามเดือนขึ้นไป
หน่อยค่ะ
สาม
กินได้เลย
อุ๊ยอันนี้ขนไม่นุ่มนะครับ
เดือนขึ้นไป
คนหนูเนี่ย
เออไหนครับโอ้ยขนนุ่มมาก
โปรโมชั่น
โอ้ยนี่นี่
ขอขอย้ำโปรอีกทีหนึ่ง
โปรนะครับผมก็ถ้าเป็นห้าร้อย
พี่พูดได้เลย
ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับก็จะเหลือ
ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า นะครับส่วนที่เป็นขวดเล็กก็จะเหลือ
อืม
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
นะครับผม
สองพันออเดอร์แรก
สองพัน ออเดอร์แรก
มี snack แถมให้ด้วย
มี snack ให้
เอ้
อันนี้เราจะสุ่มเราจะสุ่มให้นะจะเป็น
ย
snack ของจะเป็นจุ
จุ่มจุ่มพูดจุ่ม
อ๋อจะเป็นจุ่ม
จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มให้นะครับก็จะเป็น
ก็บอกดีๆทำไมต้องจุ่มจุ่มแบบนี้ล่ะ
อ่าแล้วก็
เจมันก็
เออ
อยู่ข้างหลังไง
จะให้ไปอย่างอย่างอย่างละสองซอง
สองซอง
ใช่
อย่างละสองซองก็เอาไปให้น้อง
snack เป็น freeze dry ผักผลไม้ห้าสี
คนดูตอนนี้ที่ยิ้มมันมีสองแบบ
ๆครับ
ยิ้มชอบกับยิ้มเกลียดพวกกูละ
<laughs>
อยู่ใกล้คนหล่อเกิน
ยิ้มชอบกับ
อื ม
อยากให้ลองอยากให้
พี่เคน
แต่พี่บูมยิ้มยิ้มตลอด
เปิดใจลองเปิดใจลอง
ใช่ค่ะ
เลยนะ
เพราะพี่พี่เคนเป็นเรื่องที่ดีที่สุดของวันนี้ของพวกเรา
ใช่
อ่
อุ๊ย
ค่ะ
แหม
า
มากับสินค้าที่ดีที่สุดด้วย
อ๋อ
มึงว่ากูเหมือนผู้หญิงหรือไทเกอร์วะ
เพราะว่าเรามาคนแรกหรือเปล่าหรือว่าไง
ก็ดีค่ะ วันนี้ทำให้พวกเราแบบสดใสตลอดวัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตลอดไป
โอเค
เริ่มต้นวันที่ดีของพวกหนูค่ะพี่เคน
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเริ่ม
เยี่ยมยังไม่ต้องเยี่ยมค่ะสคบยังไม่พาไปไหนค่ะ อยู่กันตรงนี้ก่อนนะคะยังไม่ต้องเยี่ยม
อ๋อ เริ่มต้นวันดี
อ่าโอเค เดี๋ยวยังกดได้อยู่นะคะ แต่ในระหว่างกดตัวนี้ขอสินค้าตัวต่อไปของพี่เคนหน่อยค่ะ
ๆโอ้ยขอบคุณครับ
ก็น่ากินหรอ
อุ้ยอะไรอีกอ่ะ
อาหารหมาอาหารหมาได้ครับ
มันคืออะไรคะ
อันนี้อาหาร
อาหารบูม
อันนี้อาหารของพวกเราไม่ใช่ อาหารของผมเองครับ
ไปหาน้องหมา
อืม
นี่น้องหมา
อืม ขออนุญาตแกะนะ
น้องน้องจริงอ๋ออันนี้เป็นของน้องหมาก่อนนะขออนุญาตแกะนะ
ค่ะ
ได้
ได้เลยครับ
ราคาโปรยังไงคะพี่พี่
อ้าว
เจ็ดเก้าเก้าครับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้าเก้าครับ
เก้าเก้าครับ
เก้า
ถุงนี้ หนึ่งจุดสามห้ากิโลอันนี้เป็นแซลมอน
ห้า
โอ้
ส่วนอันนี้เป็น
เหลือสี่เก้าเก้าครับ
อ๋อสี่เก้าเก้านะครับอันนี้เป็น
ปกติแปดร้อยยี่สิบเหลือ
ไก่งวง
กลิ่นหอมจัง
สี่เก้าเก้า
โอ้โห
สี่
กลิ่นหอม
จากแปดร้อย
เก้าเก้า
น่ากินจัง
ยี่สิบเหลือสี่เก้าเก้านะครับลดมาเกือบครึ่งเลยนะครับผม อื
อื
ม
ว้า
ม
อันนี้น้องๆที่แพ้ไก่ทานได้นะครับสำหรับน้องน้องหมาอัน
ว
น้องหมาน้องแมวที่แพ้ไก่ทานได้
นี้เป็น ใช่
ถ้าแพ้พี่ล่ะ
ก็
ช่างมันพี่ไปไปกันต่อ้ไปกันต่อนะคะ
ทานได
บูมกินทุกวันไหมคะ
ตัวนี้กูกินทุกวันค่
เอ
ไม่น่า
ะ
อบูมกินทุกวัน
ขนสวยเลยครับ
โปรโมชั่นจาก แปดร้อยยี่สิบ
เหลือสี่เก้าเก้า
ไหนสิคะ
เหลือสี่เก้าเก้า
ให้พี่
เองบูม
อันนี้อันนี้มันมีโปรตีนเยอะนะครับโปรตีนอันนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับพวกเรานะครับพี่บูมครับ
อืม มึงจะกินอาหารหมาเพื่อพี่เคนเหรอ
โอ้
อืม
อร่อยไหมครับ
อืม
เนี่ยเหรอเนาะคนเรา เพื่อ
อร่อย
กรุบ
ทำจาก
ผู้ชาย
กรอบมาก
เนื้อสดแท้เลาะกระดูก
เคี้ยวง่าย
อืม
กรุบกรอบ
อย่านะพี่เคน
ดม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 
ให้บูมกินก็ได้ค่ะ ดูว่าพี่เคนนี้ก็มับมับเข้าไป ไม่ได้นะอ่ะ
กลิ่นดีกลิ่นดี
กดกันดีกว่าวันนี้โปรดีๆนะคะ จาก แปดร้อย กว่าเหลือแค่ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ตัวนี้ถ้าน้องหมาน้องแมวทานแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ขน
เนี่ย
โอ้ย
สวยขับถ่าย
ๆขนสวย
แล้วก็เป็นอย่างนี้ไงมึง
ดี
ขับถ่ายดี
ผิวพรรณดี
ผิวพรรณดี
ใช่ครับลำไส้ดี
ลำไส้ดีเออช่วย
ลำไส้ดี โอ
อันนี้ครับสี่เก้าเก้า
ช่ว้ยช่วยช่วยบำรุงลำไส้ด้วยนะครับ
ขนสวยขับถ่ายดี ลำไส้ดี แล้วก็น้องก็จะอารมณ์ดีค่ะ
โอ้ยอารมณ์ดีจังเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
เดี๋ยว
อันนี้โดนไปกี่โลแล้วครับ
หนูอารมณ์ดีนะคะ
โดนไปห้าเม็ดครับเมื่อกี้ ห้าเม็ดนี่มันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
อารมณ์ดีจังเลยค่ะพี่แคน
ถ้าซื้อมาให้น้องๆแล้วน้องๆเด้งอย่างนี้ก็แสดงว่า
ใช่ อันนี้สำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ
ซื้อถูกแล้ว
เด็กๆทานไม่ได้นะ เมื่อกี้พี่บูมล้อเล่นนะคะ
อันนี้ช่วยลดลดคราบน้ำตาน้อง
อันนี้ อ๋อลดคราบ
ลดคราบ
ด้วยนะครับ
น้ำตาด้วย
น้ำตาด้วย อุ๊ย
อุ๊ย
พูดเหมือนกันเลยค่ะ
อุ๊ย
กินด้วยดีกว่า
<laughs> อันนี้อันนี้ต้องเป็นสำหรับน้องๆที่อายุหนึ่งปีขึ้นไปนะ
อ่ะ อ่ะหนึ่งปีขึ้นไป
สำหรับน้องๆที่หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวและอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆที่พรีเมียมนะคะ ที่ปลอดภัยแล้วก็ผ่านการตรวจสอบมีเอกสารยืนยันเรียบร้อยเนี่ยก็เลือกเป็นของ
ใช่
Deserve ได้ เพราะว่าตัวนี้น้องๆที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปทานแล้วขนสวยขับถ่ายดีผิวพรรณดีนะคะ
อืม
แล้วก็อ่าอะไรคราบน้ำตานะคะพี่
ลดคราบน้ำตา
ลดคราบน้ำตาด้วยจะได้ไม่ต้องมาเช็ดกันบ่อย
เออเพราะว่าน้องหมาน้องแมว อื
อื
ถ้าอย่าง
ม
ม
เงี้ยอยากให้ฟังกูรูด้านหมา
ๆครับผม
เออกูรูด้านหมา
มึงไม่คือบูมอะเลี้ยงหมาแล้วเป็นเพจหมา
อ่า เลี้ยงเยอะไงเลี้ยงเยอะ
หลายคนอาจจะงงว่าทำไมบูมกล้ากินอาหารน้องหมาจริงๆแล้วบูมอะเลี้ยงเลี้ยงหมาแบบลูกก่อนที่จะให้ลูกกินอะไรบูมจะชิมทุกยี่ห้อ
อืม ใช่ อืม
บูมจะชิมก่อนทุกครั้ง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่บูมกินอาหารหมาเป็นเรื่องปกติ
อ่าใช่ผมก็เคย
อืม
ใช่
กิน
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าต้องชิม
อืม อันนี้หนึ่งคือไม่ได้เค็ม
อืม
อืม
อันนี้ไม่ได้เค็มโดดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสารอาหารครบ
ใช่ อืม
นะแล้วก็เม็ดเล็กกินง่าย
อืม
นะคะ
ไม่แข็งจนเกินไป
ไม่แข็งถูกต้อง
โอเค อืมดี
ดี
แล้วก็มี snack ให้ด้วยผมอยากเห็น snack ข้างในขอแกะนะ
อืม อันนี้ก็คือได้ได้สองพันออเดอร์แรกก็ได้อันนี้ด้วยเหรอ
ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
คะ
ใช
งั้นหนูขอ่ชิม
โอ้ย snack
อันนี้เป็น freeze dry concept คือผักผลไม้ห้าสีครับ
อืมนี่เม็ด snack
โอ้อยากกินนะอยากกินที่พี่เคนถือ
เหมือนเวลาเรากิน
อ่
อ่ะ
วิตามิน
อุ้ย
อื
า
ม
คิด
จริงเห
ขอกินได้
ได้
รอจริงเหรอครับ
ไหมคะ
คิดได้กินได้
อืม
ทุกคนต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้
กินได้ใช่ไหมพี่กินได้
เราอะประหยัด
กินได้กินได้
กินได้กินแล้ว
กินได้กินได้
เราอะประหยัด
กินแล้วกินแล้ว
กินไปแล้วค่ะ
แค่ไหนแต่เรื่องของน้องหมาน้องแมวเราจะ
กินไปแล้วกินกันหมดทั้งกองแล้ว
เพื่อผู้ชายเนาะ
ไม่ประหยัด
เออ
อุ้ยอร่อยค่ะ
หอมไหมครับ
เอาเร็วๆ ใครที่ซื้อไป
อุ้ย snack เขา snack เขามีแบบพวกไฟเบอร์มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อันนี้
อืม
ใช่ครับ
ช่วยช่วยการขับถ่ายของน้องๆด้วยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้อาหารเราโรย salmon oil ได้
อ่
โรยลองไหม
อ๋อ
าเอา
คะ
ใช่ครับ
เอามาโรยด้วยกันได้เพิ่มอ๋อจริงเหรอ
อืมอืมอืมแต่พวกเราจะเป็นไอ้ background อยู่ข้างหลัง
ได้ <laughs> นั่งเฉยๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ หรือพี่เคนจะเก๊กหล่อยิ้มหวานเต้นก็ได้
อ๋อ อ่า
น่ารักมาก
เออป้าน้อยมาจับสิ
ครับพี่เคนเหรอคะ
จับ เอามึงก็ดูไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยแต่ขออนุญาตไอ้ใกล้ๆตรงนี้นะอ๋อพี่เคนอยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ย
จะเล่นเหมือนกันเหรอครับเนี่ย อ่าครับ ได้เลยครับ
ถ่ายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เคนขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่เพนพี่เคนต้องเต้นสักหนึ่งสักสิบห้าวิค่ะ
ขอโพสก่อน
ขอบคุณนะ
คือเขาถ่ายกัน
ขอบคุณมากนะครับ พี่เจนนี่น่ารัก
มากเลยนะ
ใช่ค่ะพี่เคนแต่ว่าวันนี้พี่เคนมาแบบว่าหัววันเลย
มาก ขอบคุณมากนะครับลูก
ขอบคุณพี่เคนกับแบรนด์ดีเซิร์ฟมากนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ขอให้หลังจากนี้ยอดขายปังๆเลยนะคะ
ขอจับมือพี่เจนนี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ค่ะ
ครับพี่บูมสวัสดีครับ
น่ารักมากขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณ
เปิดเลยเปิด
ครับเจน
มาก
เลยค่ะไปพี่เพนเป็นเพลงส่งค่ะ
นี่
เพลงส่งให้พี่เคนค่ะส่งพี่เพนกลับค่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
แม่แป๊บนึง รอแป๊บ โอ๊ยพี่เคนนั่งอยู่
ลูกค่ะพี่เคนขาจะได้ออกไปแบบหล่อๆเลยค่ะอุ้ยมึงเคนมึงดูสิ
พี่เคนทำอะไรอ่ะ